ไม่ต้องพกแล้วกล้อง
จริงไม่ต้องซื้อแล้วอ่ะกูขายหมดเลยโอ้โหโทษที ไม่ได้เกี่ยวกับมือถือนะกูร้อนเงินในกู
ขายกล้องแหละ
กลับมาแล้วครับวันละม้วนคือไม่เจอนะบินเกือบปีแล้วนะแล้วก็ไม่ได้ถ่ายรูปนานตอนนี้แรงขับเคลื่อนชีวิตผมอะเงินเท่านั้น
โอ้ อืม
เงินเท่านั้นที่จะขับเคลื่อนได้
<laughs> โอเค
ไม่งั้นเราไม่ออกจากบ้านไงเข้าใจปะ
อ๋อ โอเค
เราออกจากบ้านไม่ได้
อ๋ออันนี้ก็ต้องบอกว่าอย่าบอกนะหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ต้องจะบอกนะมันอยู่ในเฟรมอยู่แล้ว
อ๋อโอเคโอเคโอเคเออ
มันอยู่ในเฟรมอยู่แล้ว ฉะนั้นวันนี้วันละม้วนพิเศษเราจะตอบแทนแฟนๆรายการวันละม้วนไม่ต้องซื้อกล้องแพงซื้อมือถือได้กล้องดีก็ได้
เออ
เข้าใจไหม
แล้วกล้องเขาเป็นเลนส์ Carl Zeiss พี่
นี่หลายคนบอกว่าอยากได้กล้องดีๆเลนส์ดีๆเดี๋ยวนี้มือถือเขา Carl Zeiss กันแล้วนะคุณ
เออ
เมื่อก่อน Carl Zeiss ถ้าซื้อไงต้องอยู่ในเลนส์โซนี่ราคาไซส์ต้องมีดาวด้วย
ใช่ใช่ ใช่ต้องมีดาว T-Star นี่ก็มี
T-Star นี่
T-Star เอ้ยคุณความรู้แน่นโอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอดใครไปเที่ยวเยอรมันเนี่ย
มีป่ะ ผมมีความรู้
ไอ้เหี้ยถ้าจะไปดูถ้าไปโรงงานไลกาใช่ปะที่เมืองนั้นนะจะเจอโรงงาน Carl Zeiss ก่อนตั้งขวางทางเลยอยู่เมืองเดียวกันเลยจริงอยากจะไปดูแบบไลกาที่แรกปุ๊บไอ้เหี้ยเดินลงป้ายรถเมล์มาปุ๊บอ้าวไอ้เหี้ย
นี่ จริงปะเนี่ย
Carl Zeiss ตั้งแบบ อันใหญ่เลยอ่ะโอ้โห โอเค
และกล้องที่เราใช้ในวันนี้ครับคือ vivo X70
70 Pro
5G ด้วย ไปเลยนี่เขามีสโลแกนด้วย Photography Refine
โอ้โหสุดยอด
Refine
พี่ภาษาไทยก็ได้ <laughs> แล้วนุ่นจะเหนื่อยไปอ่า
นิยามใหม่แห่งการถ่ายภาพนะครับผมและการถ่ายวิดีโอ การันตีเรื่องถ่ายภาพเพราะว่า
อ่า
vivo เนี่ยเขาเป็น co-engineered กับ Zeiss ที่ไปบอกยี่ไง
อืมใช่คาไซ
กับ Zeiss แบรนด์ Zeiss
สำเนียงชัดจังเลยครับพี่อยู่เยอรมันใช่ไหมดอร์ทมุนด์บาเยิร์นอะไรนี่หมดเลย
ผมอยู่ฮัมบวร์ก
ฮัมบวร์กโอ้โหสุดยอด
ผมอยู่ฮัมบวร์กก่อนอยู่ฮัมบวร์กเนี่ยตอนนั้นผมอยู่เนินแบก
โอ้โหความรู้แน่น
ผมอยู่เนินแบกเพราะว่าช่วงนั้นปั่นจักรยาน
อืม
เจอเนินทุกผมจอดแบกเลย
โอ้โหแบกจักรยาน
ผมขึ้นเนินไม่ไหว เนินแบก
โอ้โห
ครับผมเป็นไงพอได้ปะ
สุดยอดสุดยอดเฉียบคมไม่เจอปีหนึ่งคมคมกว่าเดิมเยอะเลย
อ่ะวันนี้นะเราก็จะเอาโทรศัพท์มาถ่ายกันให้ดูว่า vivo X70 Series 5G เนี้ย
ซีรีส์ ใช่
ว่ามันจะเจ๋งขนาดไหน
ใช่เป็นตัวโปรด้วยนะ
คือเดี๋ยวให้พี่บินอธิบายฟังก์ชันการใช้งานด้วยเพราะว่าเราอยาก
ผมมาใช้ vivo มานานอย่างนี้ดีกว่าใช่
ถ่าย portrait ด้วยเดี๋ยวถ่ายวิวถ่ายต้นไม้ landscape สวยๆนิดๆหน่อยๆ
อ่า อ่าคือจะบอกว่า vivo กับ Carl Zeiss เป็น co-engineer มาสักพักหนึ่งแล้วครับ ใช่แต่รุ่นเนี้ยมันพิเศษมากๆ โดยเขาจะมีฟังก์ชันพิเศษเป็นแบบ Portrait Bokeh จะเลียนแบบ
เฮ้ย
bokeh ที่แบบที่พี่ชอบในอดีตอะ Biotar
ไอ้เหี้ยเจ๋งว่ะ
Planar Biotar อะไรอย่างเงี้ยที่มันอยู่ในกล้องเนี่ย คืออยู่ในฟังก์ชันของมือถือเครื่องเดียว แล้วมันทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นมากสำหรับแบบ
ฉะนั้นวันนี้คุณต้องสอนเทคนิคการถ่ายมือถือให้ bokeh สวยต้นไม้อะไรเงี้ยสวยตอนนี้เราอยู่กันที่เรียวกุใช่ไหม
เรียวกุครับเรียวกุ
เรียวกุคาเฟ่นะไม่เคยรู้ว่าในซอยนี้มีคาเฟ่สวยขนาดนี้วันนี้เรามีนางแบบด้วยนะนุ่นไกอะ
โอ้โห
จะเล่าให้ฟัง
อ่า
คนที่เป็นตากล้องอย่างเราสมัยก่อนนะเที่ยวญี่ปุ่นทีนะกระเป๋ากล้อง
อืม อืม อืม
70 200 24 70ไอ้สัตว์แบกไปสิ
โอ้ ใช่
ไอ้เหี้ยหลังแอ่นเดิน
หลังแอ่นเลยเดินไม่ไหวแล้ว
อ่ะต่อให้วันนั้นที่เราเปลี่ยนมาใช้ Leica แล้ว
อ้าว
เลนส์เล็กก็จริงนะแต่เราก็ต้องมี50 24กลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้เลนส์ตัวเดียวเว้ยที่เหลือมือถือ
เออ
จริงคือบางทีเราอยากได้ความสะดวกคือยกขึ้นมาแล้วกดเลยอะ
อืม
แล้วได้ภาพเลย
อืม
ลงเลย
ใช่และที่สำคัญนะเห็นเขาบอกว่าตัวเนี้ยวิดีโอก็ดีด้วยมีการสั่นวิดีโอด้วยแต่
เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนชอบ
Reels ต่างๆนานา
รีวต่างๆ
ต้องมาแล้ว
เป็นไงครับ speed
หนูอยู่ตรงนี้ ต้องอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวอยู่ตรงนี้ได้เลยอยู่ตรงนี้ได้เลยครับ
เอออยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงนี้เลยครับ
โหมดแรกที่เราจะใช้นะครับนี่คือโหมดportrait ก็คือภาพคนนี่กด portrait เข้าไปปุ๊บ
อ่ะน้องยืนตรงนี้ครับโอเค
อย่างนี้เลยค่ะนี่
โอเค
portrait โอ้ยเฮียชัดจัดอันนี้คือ
ใช่ 2x
คูณ1คูณ 2 5x เฮีย5เดี๋ยวก่อนคูณ5นี่5ระยะ50ได้เลยนะ
5x จะเบลอร์มาก ไกลกว่านั้นพี่เป็นร้อยเลย
จริงเหรอ
เออใช่
ทีนี้มันสามารถปรับสไตล์ได้ดูนะกดเข้าไปในสไตล์ปุ๊บนี่มันเจ๋งตรงนี้มันมีเลนส์ Carl Zeiss ที่เป็นเลนส์วินเทจ
มี Biotar ครับ Biotar นี่จะเป็นหมุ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 นคลาสสิกมากแล้วก็
Biotar อ่ะฮะ
Sonnar Pana นี่เป็นรุ่นใหม่ละ
Pana แล้วก็
Distagon
Distagon
Distagon เป็นเลนส์วาย
ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลองทั้ง4แบบเลย
ใช่ลอง
2x นะโอเคทีนี้สไตล์ผมเอา Biotar ก่อนเลยแล้วกด
ตา ปึ๊บ
bokeh ใช่ไหม
ใช่แล้วก็เลือก
เปิด
เปิดใช่
ว้าวโอเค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 ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เห็นไหมมาแล วมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้
หนึ่ง
งามมาก
สอง หนึ่งสอง อันนี้ถ่ายแบบเหมือนแบบไม่อยากให้เมียรู้ว่าเราไปไหนอะ
อ่า ใช่
แบบสมมุติว่าข้างหลังเป็นแบบร้านนวดอะไรเงี้ยก็คือละลายหมด
อ่า ประมาณนี้ใช่
โอเคโอเคโอ้ยประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนั้น
โอเคครับหนึ่ง
โอ้โห
สอง กลับมาที่ F2 โอเคลองดูหนึ่ง สอง
เลือกได้พี่ edit
adjust มันได้อีกเหรอ
จะได้ตอนหลัง
นี่ใช่ไหม
กดตรงนี้ใช่กดตรงนี้ปรับ เนี่ยเห็นไหมเราคลิกไปตรงเนี้ยมันก็จะปรับ
อ๋อนี่ไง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 
ใช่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 เนี่ย
อ๋อแต่ว่าตอนถ่ายมันจะไม่เห็น
ปรับขนาด bokeh ได้เนี่ยพี่ปุ๊บคลิกที่ bokeh ใช่ป่ะแล้วก็กด adjust
อ๋อเรามา adjust ได้อีกทีนะ
ใช่
ไอ้เหี้ยเราก็ถ่ายรูปธรรมดาแล้วเราก็มา adjust ก็ได้ดิวะ
นี่ดูดิดูดิ แต่ว่ามันก็จะแบบไม่ได้ขนาดนั้นเหมือนว่าเราก็ต้องให้กล้องมันรู้นิดนึงอ่ะ
ไม่ต้องพกแล้วกล้องนะ
จริงไม่ต้องซื้อแล้วอ่ะกูขายหมดเลย
โอ้โห
โทษที ไม่ได้เกี่ยวกับมือถือนะกูร้อนเงินนี่กูยอมรับ
ขายกล้องแหละ
งั้นเราเปลี่ยนเมื่อกี้ Biotar แล้วนี่เป็น Sonnar นะ
ถ้าถ่ายหน้าชัดหลังเบลอใช่ป่ะมันปรับความสว่างได้ด้วยมันยอมให้เราปรับได้
อ๋อโอเค
ใช่มันยอมให้เราปรับได้
เฮ้ยผมอยากลองคูณ5ว่ะ
ได้
โอ้ยเฮียถอยไกลสัตว์ เฮีย
เดี๋ยวพระประแดงแล้วพี่
เฮียนี่ ไอ้เฮียนี่เพิ่งขึ้นตัวเอง
นี่คือซอนน่า โอ้โหดูดิมันจะเป็นดวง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 แบบแฉกอ่ะเป็นแฉกแฉกอ่ะมันจะไม่หมุน
นวลกว่า
Biotar จะหมุนใช่
อันนี้นวลกว่า
แล้วสีธรรมชาตินะชอบนะสีมันอะธรรมชาติสีเหมือนตาเห็นเลย
แล้วดูแบบ ตาดิ เข้าแบบกริป
ยังขาดอีก2ฟิลเตอร์ไงพาหน้ากับ
อ๋อ
Distagon เอาเดิมนี่แหละจะได้แตกต่างอ่ะ
อ่ะ เปลี่ยน bokeh เป็นพาด้าใช่พาหน้าก็คือมันจะวัดแสงที่ผิวถูกป่ะโอเคสวยค่ะสวยค่ะสวยค่ะ
พาหน้า ใช่ เดี๋ยว เอาแขนลงค่ะโอเคใช่
โอเคสวยมากครับหนึ่งสอง อินสตาแกรมนะ
Distagon เออใช่
โอ้ยโอเคครับ โอเค
พอแล้วได้ละ
โอเคครับ
อันนี้คือ Distagon มันจะไม่ค่อยมี bokeh ถ้าเป็น Distagon มันจะแบบเนียนหายไปเลยพี่ผมว่าเราลอง
ใช่
close up เฉพาะหน้าไหมเอาไหมแล้วให้ bokeh ข้างหลังเป็นอย่างเงี้ย
เอ้ยผม ได้ 1.4กำลังสวย
1.4 กำลังสวย
หนึ่ง สอง
ใช่นี่คือแบบไฮบริด60 เท่านะครับ
เฮ้ยคุณ
Optical และดิจิตอล
optical แล้วก็ดิจิตอลรวมกันถูกไหมไม่งั้นมันจะไม่ได้ลึกขนาดนี้คุณถ่ายไอ้นี่ให้ดูหน่อยดิจานอ่ะซ้าย
ใช่ครับ จานปุ๊บแล้วก็ลองดูมุมกว้างนะครับ โอ้โหซูมขนาดนี้
โอ้ยเชี่ย ตาแตกอ่ะ
ใช่
60มันยากมากเพราะอะไรรู้ป่ะคือตามหลักของเลนส์อ่ะยิ่งแคบอ่ะมันยิ่งมันสั่นง่ายอ่ะ
ถ้าไม่มีกันสั่นช่วยก็คือจบเลยเราลอง
เละ
5x อีกทีหนึ่งไหม
อ่ะได้เอามา
ได้เดี๋ยวขอน้องขอยืมตรงนี้นะครับ 5x โอ้โหเห็นไหม
เท่าไหร่นี่เท่าไหร่เท่าไหร่
F สุดเลย 1 0.95 แป๊บนึงโอเคหันข้างให้พี่หน่อย1
0.95
2 3
อย่างนี้ก็ได้ เฟรมนี้น่าจะสวยอันนี้คืออะไรวิดีโอใช่ไหมวิดีโอเดี๋ยวผมให้ตากล้องผมถ่าย แล้วเดี๋ยวผมถ่ายวิดีโอรายการให้ผมมีความสามารถ
เอางี้เลยเหรอ
คุณดู vision ในการถ่ายงานของผม
โอเคครับ
ขอกล้องครับคุณต่อไปเป็นอะไรครับคุณบัสครับ
จะเป็นการถ่ายโหมดวิดีโอของ
โอ้โห
vivo ครับ
ครับผมได้เลยครับ
เราจะมาดูกันว่ามือถือเครื่องเนี้ยกันสั่นดีแค่ไหน
นี่อินฟลูเอนเซอร์
พี่โอ๊ตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจ็บไปนะคะเนี่ย
เป็นไงบ้างครับ
อ๋อ
โอ้
ที่เก้าอี้เลยครับพี่บัสวางเฟรมได้เลยครับ
เดี๋ยวนั่งเลยครับ โอเค
ครับผมยังไงนะฮะมันโหมดมันเป็นยังไงฮะขออนุญาต
โหมดก็คือ
นะฮะ
มันจะเป็นกันสั่นครับ สังเกตได้ว่าต่อให้ผมเขย่าเห็นไหม
เฮ้ย
มันก็ยังนิ่งอยู่
โอ้โห มือสั่นนี่คือติดกระท่อมป่ะครับเนี่ย
<laughs> ขาดของครับ
เสพป่ะฮะเสพกระท่อมป่ะฮะ
<laughs> โอเค
โอเคครับ
เดี๋ยวขอแบบนิ่งๆ เดี๋ยวนั่งพิงก่อนแล้วกล้องเข้าไปใกล้แล้วค่อยโน้มตัวเข้ามา
นี่โอ้โห
นี่เป็นไงล่ะ
โอเค
นี่
เป็นไงล่ะ
5 4 3 2 ครับมา โน้มมาเลยครับค่อยๆโน้ม
เชี่ย
ลองดูฟุตที่ถ่ายจากกล้อง
เดี๋ยวลองดูฟุต ที่ถ่ายจากได้เลยครับได้เลยครับโอ้โห
ใช่ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ขนาดเดินเข้าไป
โห อย่างนิ่ง โห
โอ้โหสบายนะเนี่ยทำรีวเฮ้ย
โอ้โห เฮ้ยโอ้โหดี
เฮ้ยดีจริงนะเนี่ย
ขนาดเราเดินเข้าไป
มีแบบถ้าสะบัด
ไม่แล้วนี่จับนี่ต้องมีถือ
ผมได้ปะ
product นี่ต้องเสียเงินเพิ่มไหมครับเนี่ย ตากล้องระดับนี้ถือด้วย
มีให้ก็ดีครับ <laughs> ช่วงนี้ก็
<laughs> โอ้หลบเสียงด้วย หลายคนถามว่าไซส์ T-Star เนี่ยมันสำคัญไง
อืม
T-Star นี่มันคือเป็นเทคโนโลยีการ coating
ของเลนส์
คือการเคลือบเลนส์
อ่า
คือคนที่เล่นกล้องก็จะรู้ว่าเลนส์เนี่ยมันต้องเคลือบ
อ่า
เพื่อกันแสงสะท้อนกัน
ใช่
flare กันอะไรต่างๆเยอะแยะฉะนั้นนี่ก็คือ
อ่า
T-Star ใส่มาในเลนส์ตัวนี้ด้วย
สุดยอด
ของ vivo รุ่นนี้คือสุดยอดมากให้ภาพถ่ายตอนคืนเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นลดภาพซ้อนแล้วก็ภาพย้อนแสงก็คือ flare นั่นแหละ
อืมอืม
ฉะนั้นก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกโหมดหนึ่งที่น่าสนใจคือ Night Mode
อ่า
เขาบอกว่า Night Mode นี่คือปกติเราต้องกดภาพมืดๆใช่ไหมกดปึ้งภาพจะค่อยๆ process
อ่า
สว่างขึ้นอันนี้ไม่ต้องอันนี้คือเราตั้งกล้องกด Night Mode ปุ๊บมันจะโชว์แบบ real time เลยว่า Final Image เป็นยังไง
โอ้โห สุดยอด
ไปดูครับ
ครับ
หลายคนถามว่าห้องนี้มืดแค่ไหนตอนนี้กล้องถ่ายวิดีโอ ISO เท่าไหร่ครับ
ถ้าเอาเห็นชัดก็อยู่ที่ประมาณ 25,000 ครับ
โอ้โห
อันนี้ 25,000 คือเห็นชัดนะแล้วถ้า
ISO
32,000 32,000ด้วย
32,000แล้วถ้าแบบอันติด under นิดนึง
อันเยอะหน่อยก็อยู่ประมาณ 5,000
โอ้โห
5,000 เนี่ยบอกก่อนว่าฟิล์มเนี่ยไปไม่ถึงแล้ว
ใช่กล้องฟิล์มเก็บ
ฟิล์มไปไม่ถึงแล้วฉะนั้นตอนนี้ในห้องนี้มืดมากนะครับฉะนั้นเดี๋ยวต่อไปเราจะกด Night Mode ของ vivo ต่อไปเป็น Night Mode ครับก็คือกลางคืนเห็นไหม กดปึ้งขึ้นมาปุ๊บ เราสามารถ วางเฟรมได้เลยไม่ต้องเครียด กว้างพิเศษก็ยังสว่างคูณ2ก็ยังสว่างดูดิเห็นไหม
อื ม โอ้โห โอ้โหคูณสองเฟรมสวยมาก
นะครับ1 2
อืม
นอกจากนั้นเราคืนนี้เนี่ยเรายังปรับสไตล์ได้อีกนะ
อืม
เป็นไง cyberpunk
อืม
ดำทอง spotlight black and white นี่ติด blue ส้มเขียวได้หมด
แล้วแต่ที่เราจะแบบเลือกเลย
แล้วแต่ที่เราจะดีไซน์
ใช่
ได้หมดเลย นี่มันมืดมากนะ
ใช่ ฟิล์มตอนนี้คือถ่ายไม่ได้แล้วนะครับ
ดูดิ
โอ้โหดีนะเนี่ย
เหมือนถ่ายตอนเที่ยง
อืม
โแล้วหลายๆคนถามว่าแล้วลายน้ำนี่ใส่ยังไง
เปิดยังไง
ง่ายมากๆครับเข้าไปที่กล้องไปที่ option ตั้งค่า เลื่อนลงมา ลายน้ำนี่แค่นี้เอง
ลายน้ำ
ติ๊กคือใช้
เช็ค
แค่นี้เลย
ใช่
ง่ายเลย มันมีลายน้ำกำหนดเองได้ด้วยนะ
อืม
เหมือนกล้องฟิล์มสมัยก่อนอะ run วัน run ที่อะไรอย่างเงี้ยใช่
รันวันที่รันอะไรอย่างเงี้ยรันเวลา
นี่อ่ะอันนี้ night นะอ่ะหลายคนจะเห็นว่าอยากรู้ว่ามันสว่างแค่ไหนนี่ night นะปึ๊บต่อไปเอาเป็นภาพธรรมดา
อืม
ดู ให้ดูปึ๊บ เนี่ยมันก็จะติด under หน่อยจริงๆสุดท้ายแล้วอ่ะ night อ่ะเราใช้เฉพาะที่มันมืดแบบ
ใช่มืดจริง
จริงๆเพราะว่ากล้องเนี่ยมันฉลาดคือเขาเรียกว่ามันจะลากชัตเตอร์เพื่อให้เก็บแสงได้มากขึ้น
เข้าใจอะไรป่ะครับที่เราคุยกัน
เคยเล่นกล้องฟิล์มอยู่นะคะ แต่ว่าคืนความรู้ไปหมดแล้ว จำไม่ได้แล้วเพราะหนูก็เคยไปญี่ปุ่นแล้วก็เอาไปแล้วกล้องเสียที่นู่นไม่ได้เลย
ๆน่ารักมากจริงน่ารัก ขอแนวตั้งด้วยครับ ไม่เป็นไรครับ
วันนี้ขอบคุณ vivo X70 Pro 5G มากครับที่อีกทีหนึ่ง
เรียกว่าเปิดประสบการณ์ใหม่
กล้องหลังเนี่ยด้านหลังที่เราเห็นเมื่อกี้ความละเอียดคือ50ล้านพิกเซลนะพร้อมเทคโนโลยี gimbal ด้วยช่วยให้ภาพคมชัดขึ้นเทคโนโลยี gimbal คืออะไรกันสั่น
ใช่
แล้วก็ถ่าย portrait นะครับระยะโฟกัสก็คือ50 mm ก็คือเนี่ยเหมือนที่
ใช่เหมือนที่ใช้กันใช่
ผมเป็นคนติดระยะ 50คือถ่ายคนนะ50กำลังดีไม่แน่นไป
จริง ใช่
ไม่กว้างไปครับ
ต้องถามน้องเขาไหมชอบไหมครับภาพ
ใช่ไหม
ชอบค่ะ หนูว่า
เดี๋ยวส่งรูปให้ค่ะ
ผู้หญิงใช้ง่ายด้วยหนูว่า
แล้วก็ความละเอียดนะครับ12ล้านพิกเซลด้วยเลนส์ซูมครับซูมได้แบบ optical นะครับ5 เท่าแล้วก็ซูมแบบไฮบริดได้60 เท่าที่เราถ่ายให้ดูเมื่อกี้
5 เท่า 60 เท่า ใช่สีถ้าเราดูจากกล้องดูจากมือถืออะแม่งสีธรรมชาติดีตา
เขียวอ่ะจะเห็นว่ามันเขียวแล้วมันไม่ได้เขียวแบบอิ่มเกิน
คือแบบพอเวลาแบบถ่ายรูปเสร็จปุ๊บดูแล้วแบบ happy อะมีความสุขกับการถ่ายภาพ
ใช่ใช่ใช่ใครกำลังมองหาสมาร์ทโฟนนะครับถ่ายรูปแบบเทพๆแบบนี้แนะนำเลย vivo X70 Pro 5G นะครับมี2รุ่นนะ X70 Pro 5G ราคา
0 กับ
27,999 บาท
999
แล้วก็ X70 5G แบบไม่
70 ธรรมดา 5G
Pro นะ
ไม่โปรใช่
21,999 บาทเฮ้ยพี่เติมอีก 6,000 อ่ะเอาดีๆไปเลย
จริง จริงเอา Pro ไปเลย
เอา Pro ไปเลย
เขาก็มี2สีใช่ไหมโปรจะเป็นสีดำ
ถูกต้อง
Cosmic Black โคตรดี
สีดำไอ้ Cosmic Black นี่นะไปลองจับก่อน
ใช่
ไอ้สวยจริงอีกสีนะครับสีรุ้งออโรราดอน
อโรราดอน ก็สีสวยครับเป็นสีรุ้งๆเลยอันนี้คือเคยมีในรุ่นเก่าๆแล้ว
ขอบคุณน้องนุ่นด้วยนะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
นางแบบของเราวันนี้นี่คือดีลเมื่อวานเลยนะ
ใช่
ดีลเมื่อวานแล้วมาวันนี้เลยคือกองวันละม้วนเราจะแบบนี้แหละกองวันละม้วนกองไหนนะครับดีลนางแบบล่วงหน้าเกิน5วันยกเลิกคิวได้เลยครับ
ใช่
ไม่มีอยู่จริง
นานไป
ไม่มี
ไม่อยู่จริงไม่มีอยู่จริง
เหมือนนัดเพื่อนอะ
มันไม่มีอยู่จริง
ไม่มีจริง
น้องนุ่นฝากช่องทางหน่อยค่ะ
ก็ IG nnuunn.i นะคะ
น้องเขา stream ใน Twitch ด้วยนะใครที่ชอบเล่นเกมก็ไปดูผมเพิ่ง raid คนไปคนเข้าไปถาโถมกัน
โถม
ใครชอบดู roleplay ก็ไปดูได้ใน
ค่ะ
Twitch ชื่ออะไรครับ
NNUUNNI เหมือนกันค่ะมีเอาไฮไลท์
Twitch
Twitch ไปลง YouTube บ้างแต่ว่า
ชื่อและชื่อช่องตัวเอง
ชื่อเดียวกันหมดเลยค่ะทุกแพลตฟอร์มคือชื่อนี้หมดเลยง่ายดี
โอเคอ่ะจะได้ search ง่าย
ง่ายง่ายเลย
ใช่
บ๊ายบายนะฮะเจอกัน
ขอบคุณค่ะ
EP หน้าขอบคุณนะคะขอบคุณ
นะคะขอบคุณ
ครับครับ
นะคะขอบคุณนะคะเจอ
ค่ะขอบคุณค่ะ
EP หน้าครับทุกคนบ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ